ว้าวกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะ จี เอ็ม ปักเห็นหน้าพี่มาปักยิ้มแย้มแบบเนี้ยคงจะรู้กันแล้วใช่ไหมฮะว่าวันนี้เนี่ยพี่มีข่าวสารดีๆแล้วก็พร้อมกับสกินฟรีที่กำลังจะมาในอนาคตนะฮะย้ำว่าฟรีนะฮะของฟรีควรจะมารับ ซึ่งมีกิจกรรมบอกล่วงหน้ามาแล้วนะฮะวันนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับ พร้อมกับกิจกรรมใหม่มันๆด้วยนะฮะ
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และยังมีบริการเติมเกม ROV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน ห้า นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ไอ ดี เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ at Richman Shop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ
ว้าวเข้ามาพบกันแล้วนะฮะในตัวเกม ซึ่งตอนนี้ในกิจกรรมแรกที่พี่จะมาแนะนำก็คือ กิจกรรมกล่องสกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ต้อนรับเทศกาล แปดจุดแปด ก็คือวันที่ แปด เดือน แปด นั่นเองนะฮะทุกคน ซึ่งสกินนี้เนี่ยพี่ต้องขอบอกว่าโคตรจะคุ้มเลยนะฮะเพราะว่าใช้เงินคูปองเพียง เก้าสิบเก้า คูปองเองเราก็จะมีโอกาสได้รับสกินฟรีนะฮะไม่ฟรีดิ <laughs> ในเมื่อเราจ่ายไปแล้วก็ง่ายๆนะฮะเติมไป เก้าสิบเก้า คูปองนะทุกคนเราจะมีโอกาสในการสุ่มสกินเนี่ยทั้งหมดเนี่ยหกสกินเข้ามาเลยนะฮะซึ่งมันจะมีกล่องสุ่มด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไปแนะนำกันต่อเลยซึ่งอันเนี้ยคุ้มมากๆนะฮะอีกอย่างเนี่ยมันจะอยู่ภายใน สาม วันนี้เท่านั้นนะฮะก็คือตั้งแต่วันที่ เจ็ด วันที่พี่ลงคลิปจนถึงวันที่ เก้า สิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับ
พวกเกรียนๆแบบนี้ต้องเจอดี ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกงขอแนะนำเพจซื้อและขายรหัสเกม ROV ที่กำลังมาแรงที่สุดตอนนี้ ประสบการณ์ซื้อขายเกมออนไลน์มานานนับ แปด ปี เครดิตดีไม่มีโกงและเพจเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ช่องเรารับประกันได้เลยเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ มีรหัสเกม ROV มี ไอ ดี ให้เลือกจำนวนมาก เริ่มต้นเพียงราคา ห้าสิบ บาท ไอ ดี โหด แรงสูง ตัวเยอะ สกินแน่น เลือกจำนวนเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหดๆแนะนำเพจนี้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ
อีกกิจกรรมเนี่ยเป็นกิจกรรมหลีกทางหน่อยแม่จะเดินนะฮะเพียง ยี่สิบเก้า คูปองในส่วนนี้เนี่ยพี่ขอบอกตรงๆนะฮะว่าค่อนข้างที่จะไม่คุ้มนะฮะเออเรามาบอกกันตรงๆเลยเพราะว่ามันจะต้องเก็บสะสมดอกมะลินะฮะเพื่อไปแลกของรางวัลแต่ว่าถ้าใครดวงดีเนี่ยก็ไม่ต้องเก็บก็ได้นะครับมันต้องใช้คูปองอย่างเยอะนะฮะกว่าจะได้ดอกมะลิเนี่ยไปแลกโดยฉะนั้นเนี่ยพี่คิดว่ารอกิจกรรมที่มันคุ้มกว่านี้ดีกว่าเดี๋ยวไปแนะนำกันต่อนะฮะนี่กิจกรรมแรกที่เราแนะนำเมื่อกี้เนี่ยอยู่มุมซ้ายบนนี่ตรงนี้นะฮะเป็น แปดจุดแปด ก็ให้กดเราไปเลยพอกดปุ๊บเนี่ยมันจะเด้งมาหน้านี้นะฮะเราจะเห็นนะฮะว่าเปิดเพื่อลุ้นรับหนึ่งสกินที่เรายังไม่ครอบครองย้ำอีกหนึ่งครั้งนะฮะสกินไหนที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยเราจะไม่ได้อย่างแน่นอนเว้ยโดยฉะนั้นเราไม่มีโอกาสได้เพชรอย่างแน่นอน เก้าสิบเก้า คูปองเนี่ยได้สกินถาวรอย่างแน่นอนนะฮะพี่ต้องขอบอกว่าสกินพวกนี้เนี่ยอยู่ในระดับ legend เกือบทั้งหมดเลยนะฮะแล้วมันเป็นระดับที่ ห้าร้อยสิบ คูปองเป็นต้นไปอ่ะและมันแพงมากอะเมื่อก่อนแต่ตอนนี้เสือกเอามาขายฟรีไม่ใช่ขายฟรีแต่เหมือนแจกฟรีเลยอะสกินพวกนี้มันแพงนะฮะเมื่อก่อนแต่ตอนนี้มา เก้าสิบเก้า คูปองเนี่ยเหมือนเศษเงินเหลือๆเศษใจเหลือๆที่ จี เอ็ม ยังคงทิ้งเอาไว้ <laughs> ทีมแม่งใจร้ายกับคนซื้อไปก่อนหน้านี้มากเลย ถ้าถามว่าหนึ่งในหก skin พวกนี้เนี่ย skin ไหนคุ้มสุดก็จะต้องเป็น Blood Knight ของตัวซานิสนะฮะ skin นี้เนี่ยเมื่อก่อนมันจะได้รับจาก Lazada หรือว่า Shopee เนี่ยพี่ไม่แน่ใจแต่มันจะเป็น skin rare สำหรับเมื่อก่อนมาก แต่ตอนนี้เนี่ยคนอื่นมี skin อื่นมาแล้วเนี่ยได้อันนี้แน่นอนนะฮะมันก็ไม่ rare ก็เอาง่ายๆนะฮะ Garena ไม่มีของ rare ฮะ หนึ่งส่วนนะฮะเข้ามาที่หน้าร้านค้าเราจะเห็นว่ากล่อง skin แปดจุดแปด เนี่ยมันมีให้สุ่มด้วยเห็นไหมทุกคนนี่สามารถเข้ามาสุ่มกันได้นะฮะเดี๋ยวพี่เปิดให้สุ่มดูสักอ่าอันไหมเอาไหมเอาไหม <laughs> เดี๋ยวมาเปิดให้ดูสักอันกันแล้วกันนะฮะว่าเราจะมีโอกาสได้เลยหรือเปล่านี่คือกดซื้อแล้วนะฮะแต่เน็ตมันช้า <laughs> ก็กดเปิดไปเลยละกันพอเปิดปุ๊บถ้าได้นะมันจะ peak มากเลยทุกคนแต่แน่นอนนะฮะมันไม่ค่อยได้อยู่แล้ว ROV ไม่แจกร้อยเปอร์เซ็นต์เคยได้ยินปะนั่นไง <laughs> กูคิดอยู่แล้ว อนาคตนะขอนะ จี เอ็ม ผมขออะไรอย่างนะฮะ จี เอ็ม ถือว่า จี เอ็ม ปักขอเลยก็แล้วกันนะฮะเอา skin ไหนก็ได้ที่มันสามารถรับจากเพชรแดงมาหน่อย <laughs> เพชรมันเหลือ เดี๋ยวให้เราเลื่อนมาข้างล่างนะครับมันจะมีคำว่าลอตเตอรี่อยู่พอเรากดไปที่คำว่าลอตเตอรี่เนี่ยมันจะมีกิจกรรมมานี่เป็นกิจกรรมนี้นั่นเองนะฮะทุกคนคือกิจกรรมอ่าน่าจะเป็นหลีกทางแม่จะเดินนะฮะกิจกรรมนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมที่มันไม่ฟรีนะฮะเราไม่สามารถใช้ลูกแก้วปกติในการสุ่มได้นะฮะมันจะต้องใช้กล่องเสี่ยงทายนะซึ่งกล่องเนี่ยหนึ่งกล่องยี่สิบเก้าคูปองแต่ถ้าห้ากล่องหนึ่งร้อยสี่สิบห้าคูปองนะฮะเดี๋ยวเราไปเล่ากิจกรรม skin ฟรีนะฮะแต่ว่าตอนนี้เอากิจกรรมนี้ก่อนกันแล้วกันนะฮะถามว่าคุ้มไหมเนี่ยพี่ต้องขอบอกตรงๆนะฮะว่าไม่คุ้มนะฮะไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้มอย่างจัดๆเลยเพราะว่า skin พวกนี้เนี่ยโดยปกติเนี่ยบางครั้งมันจะเอามาลดราคานะฮะอย่าไปเสี่ยงตรงนี้เลยก็แล้วกันนะฮะน้องๆต่อไปเนี่ยที่ร้านค้าพิเศษร้านค้าภายในจอเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ถือว่าอีกหนึ่งกิจกรรมที่โคตรจะคุ้มนะฮะก็คือในราคาเก้าสิบเก้าคูปองเนี่ยเราได้รับ skin แน่นอนนะฮะถาวรหนึ่ง skin แต่มันจะสุ่มนะฮะก็แล้วแต่ดวงกันเอาเองนะฮะว่าใครเนี่ยได้รับ skin ไหนแต่ถ้าสำหรับพี่ปักเนี่ย skin ที่คุ้มที่สุดก็น่าจะเป็นสอง skin นะฮะเดี๋ยวย่อหัวหมาให้นะทุกคนนี่เห็นปะ skin ที่คุ้มที่สุดก็จะเป็น skin ด้านขวาของน้องกริซี่กับด้านซ้ายของตัวเออเร่านะฮะค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆส่วน skin อื่นเนี่ยบางครั้งเนี่ยเอามาแจกอย่างเช่นอ่าลุงทองด้านขวาเอามาแจกไอ้นี่มุมซ้ายบนแจกมุมขวาบนแจกไอ้นี่แจกอันนี้ก็แจกอันนี้ก็แจกอันนี้อ่าบางครั้งเอามาลดราคานะฮะแล้วก็ไอรีเนี่ยบางครั้งเอามาลดราคาออโร่เนี่ยก็แจกอ่ะคิดเอาเองก็แล้วกัน <laughs> ของแจกมากกว่าของขายอีกอะเจ๊มึงเอามาวนขายได้ยังไงนี่ ซึ่งเราจะเห็นนะฮะว่าตัวละครปัจจุบันที่พี่กำลังจะบอกว่ากิจกรรมมาแจกในอนาคตคือตัวของน้องคีร่านะฮะคีร่าในแผ่นนี้เนี่ยโดน buff มาจัดๆเลยแผ่นที่แล้วเนี่ยถือว่า skill ulti ก็ล่องหนไม่พออยู่ในโขดหิน skill สองก็กลายเป็นอมตะอีกใช่ไหมว่า skill สองหรือว่า skill หนึ่งว่าที่มันแยกร่างสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้ามันอมตะนะฮะถ้าเราไม่กดเดินเนี่ยพี่ต้องขอบอกว่ามันโกงมากนะสำหรับแผ่นนี้แล้วก็มันมีข่าวมาตามรูปนะฮะก็คือรูปโรงเรียนของ ROV วันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมนี้นะฮะเสียงกริ่งที่คุ้นเคยกริ่ง <laughs> ขอบคุณคนตัดต่อที่ใส่ให้ด้วยนะฮะโรงเรียน ROV เนี่ยกำลังจะเปิดเทอมแล้วนักเรียนทุกคนเนี่ยเตรียมตัวให้พร้อมมาพบกับกิจกรรมคลาสเรียนสุดพิเศษนะฮะและของรางวัลมากมายสำหรับนักเรียนดีเด่นทุกคนนะฮะพี่ต้องขอบอกว่ากิจกรรมนี้เนี่ยในอนาคตมีหลายๆช่องแล้วก็หลายๆเพจหลายๆต้นทางเนี่ยบอกว่าเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่แจกสกินฟรีนะฮะพี่ปักเนี่ยอาจจะไม่ฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะจากชื่อคลิปว่าเป็นการแจกสกินฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าแต่คาดว่าเนี่ยน่าจะมาแจกในอนาคตแน่นอนฮะในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้เนี่ยกรุณาเข้ามาเช็คชื่อกันด้วยนะครับทุกคนเพราะว่ามีนักเรียนใหม่เข้ามาเดี๋ยวพี่จะให้ดูคลิปนะฮะซึ่งคลิปนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นนักเรียนใหม่หรือว่าเป็นสกินใหม่สำหรับไอตัวเซตปลาฉลามขึ้นบกสีเห่าจิงจอกชักว่าวนะ <laughs> เราจะเห็นนะฮะว่ามันเป็นสกินของน้องคีร่านั่นเองนะฮะหมวกข้างบนเนี่ยน้องเนี่ยจะใส่เหมือนหมวกฉลามนะฮะแล้วก็สกิลเนี่ยต้องขอบอกว่าเราจะเห็นใช่ไหมว่าภาพเร็วๆเลยว่าสกิลของน้องเนี่ยไม่มีเอฟเฟกต์แต่อย่างใดซึ่งสกิลที่ไม่มีเอฟเฟกต์เนี่ยอยู่ในระดับ heroic อย่างแน่นอนฮะบางครั้งเนี่ยค่อนข้างที่จะมาแจกฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและแล้ววันนี้ก็มาถึงนักดาบผู้แสนอาวุโสผมสีขาวบอลลองบอลลอง <laughs> เหมือนจะน่าจะโดนต่อชัยมานะฮะบนหัวเลยขายเป็นสีขาวนะครับทุกคนซึ่งในอนาคตเนี่ยพี่ต้องขอบอกว่าตอนนี้เนี่ยกิจกรรมสกินใหม่ของตัวริกเตอร์เนี่ยกำลังจะมาอีกแล้วนะฮะ จี เอ็ม ได้ทำการประกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก่อนหน้านั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูคำใบ้เป็นคำแรกก่อนเลยละกันจากรูปเนี่ยเราจะเห็นนะฮะว่าเป็นการเปิดตำนานแห่งสกินใหม่เทพแห่งสายลมเทพแห่งส้นตีนราคาโคตรแพงสุดจริง <laughs> ขอโทษหยอกเล่นนะฮะเทพแห่งสายลมมีดาบนักล่าอสูรสกินนี้คือของใครกันค้นหาคำตอบได้ในเร็วๆนี้คำใบ้ของสกินนะฮะก็คือเป็นเทพสายลมมีดาบนักล่าอสูรตัวนั้นแน่นอนฮะจะต้องเป็นของน้องริกเตอร์อย่างแน่นอนฮะซึ่งล่าสุดเนี่ยมีการประกาศมาเป็นที่เรียบร้อยเมื่อ สิบสี่ นาทีที่แล้ว สิบห้า นาทีที่แล้วนะฮะทุกคนว่าปรากฏโฉมนักล่าอสูรคนใหม่ Ancient ซาซูซาโนโอริกเตอร์หรือว่าบางคนเนี่ยเรียกว่าอุจิวะริกเตอร์ <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมไปเรียกเพื่อนอุจิวะริกเตอร์นะครับซึ่งสกินนี้เนี่ยต้องขอบอกนะฮะว่าชื่อสกินว่ายังไงอ่ะทุกคนมาอ่านตามนะฮะ H U S A N O O แน่นอนฮะมันอ่านว่าซูซาโนโอเออซึ่งข้อหนึ่งอ่านว่าซูซาโนโอ ข้อสองอ่านว่าซูซาโนข้อสามอ่านว่าซาอูซานูข้อสี่ซาบูหมูกระทะเฮ้ <laughs> จีเอ็มหิวปะเนี่ยตัวนี้เนี่ยอ่านว่าซูซาโนโอนะฮะก็คือข้อที่หนึ่งนั่นเองนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์สกินกันเล ย ตอนนี้เรามาอยู่กันในเพจ Garena ของคนจีนนะฮะเราจะได้เห็นนะฮะว่าดาบเนี่ยมันทั้งหมดสามเล่มดาบแห่งน้ำแห่งพื้นพิภพแห่งพุ่มหญ้าอะไรแบบเนี้ยนี่คือร่างอวตารของซูซานโอนะฮะหรือว่าบางคนอาจจะติดปากว่าอุจิวะซูซานโอ riktor นั่นเองนะฮะ <laughs> ซึ่ง skin นี้เนี่ยเวลาเราอยู่บนพื้นน้ำเนี่ยเราจะเป็นดาบสีฟ้าฟ้านะฮะทุกคนแต่ถ้าเราอยู่บนพื้นดินเนี่ยเราจะเป็นดาบสีเหลืองๆแต่ถ้าอยู่บนอ่าป่าหญ้าเนี่ยถ้าจะไม่ผิดจะเป็นดาบสีแดงนะครับซึ่งมันมีภาพหลุดของไอ้ตัวไอ้เขาเรียกว่า fan art มาด้วยเป็นอะไรที่สวยมากนะฮะพอเป็นอะไรที่มันโคตรจะเซ็กซี่เลดี้กากะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดู skin ฟรีกันต่อเลยอ่าเราเข้ามาอยู่ในกิจกรรมนี้นะฮะซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยพี่ต้องขอบอกว่ามีหลายคนเนี่ยทักมาทางเพจอีกแล้วพี่อธิบายไปกี่คลิปกี่คลิปเนี่ยทุกคนก็ไม่เข้าใจกันสักทีนะฮะอ่ะบีถ้าบอกผี <laughs> ภาษาใต้หลุดเฉยเลยพี่ปักอย่าหลุดดิเดี๋ยวเขารู้ว่าคนนคร <laughs> พี่ต้องขอบอกนะกิจกรรมนี้เนี่ยให้เรารีบมา login ภายในสัปดาห์นี้เท่านั้นนะพอ login ครบสิบวันเนี่ยมันจะไม่มีการ login อีกนะก็คือครบสิบวันก็คือครบไปเลยได้ทั้งหมดเนี่ยห้าสิบอ่าเหรียญนะฮะทุกคนแล้วเราเลื่อนมาข้างล่างนี่มันจะมีคำว่าทำภารกิจแลกรับ skin ฟรีนะฮะนี่พอมาปุ๊บเราจะเห็นนะฮะว่ามันจะมีกิจกรรม login อะไรพวกนี้เยอะมากเนี่ยเราเลื่อนมามีทั้งหมดเนี่ยสี่กิจกรรมซึ่งพวกนี้เนี่ยพี่ต้องขอบอกว่าสาเหตุที่น้องๆหลายคนพิมพ์มาว่าพี่ทำไมมันไม่รีมันไม่รีขอพูดอีกครั้งนะฮะมันจะรีทุกๆสัปดาห์นั่นก็คือมันจะมาแค่หนึ่งอาทิตย์เท่านั้นทั้งหมดอ่ะหนึ่งสองสามสี่สี่ภารกิจต่อหนึ่งอาทิตย์เข้าใจไหมพอเราทำเสร็จไปในอาทิตย์นี้เราต้องรออาทิตย์หน้านะเผื่อให้มันเพื่อให้มันรีแล้วเราทำใหม่อีกหนึ่งครั้งฮะบางคนเนี่ยบอกว่าพี่ผมทำได้ร้อยสี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ เหรียญนะฮะแต่ว่าทำไมยังไม่สามารถแลก skin ได้มันใช้ทั้งหมดเนี่ยสองร้อยเหรียญนะฮะพี่เองก็มีแค่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เหรียญนะฮะเพื่อให้แลกแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังขาดอีกทั้งหมดเนี่ยห้าสิบหกเหรียญแน่นอนฮะว่าถ้าสัปดาห์หน้ามาเนี่ยเรามีโอกาสที่จะได้กันแล้วแน่นอนฮะโดยฉะนั้นรีบมาทำ skin นี้กันเร็วๆนะฮะหวังว่าจะเข้าใจแล้วนะทุกคนโดยฉะนั้นเนี่ยพี่อุตส่าห์มาบอกแบบนี้แหละอย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์เยอะๆนะพี่อยากอ่านคอมเมนต์แล้วก็ฝากไปดูคลิปคลิปนี้ของพี่ด้วยนะฮะเมื่อวานเนี่ยเดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะฮะแล้วก็ในคลิปนี้เนี่ยพี่ต้องขอบอกว่าเมื่อวานเนี่ยขอแสดงความยินดีด้วยนะกับน้องบางคนที่น้องเนี่ยพี่ขอบอกนะฮะว่าน้องเนี่ยชื่อว่าน้องพลาวนะฮะได้คูปองไปฟรีๆห้าสิบคูปองนะฮะพี่ต้องขอบอกไว้แล้วว่าบางคลิปเนี่ยพี่จะไม่บอกว่าพี่จะแจกนะฮะเพราะว่าพี่อยากให้คนที่ตั้งใจดูจริงๆโอเคนะครับวันนี้เนี่ยพี่ปักขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายอย่าลืมไปดูคลิปเก่าๆโดยเฉพาะคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับไปแล้วบ๊ายบายครับกิจกรรม skin ฟรีแบบนี้มีที่ไหนในเมื่อ Garena แจกแล้วเราก็ต้องมารับแจกฟรีดีกว่าไม่แจกเลย <laughs> ไปแล้วบ๊ายบาย